สวัสดีค่ะ ช่อง Friends Fun Fair นะคะ วันนี้นะคะบีมอยู่กับน็อตนะคะ เพราะว่าเราเรานัดเจอกันก่อนนะทุกคน อี พี นี้เพราะต่างคนต่างมาแบบว่าบ้านจากคนละทิศใช่ป่ะบ้านเราอยู่แบบไม่ไกลกันเราก็เลยมานัดเจอกันก่อน
ใช่ ใช่
ซึ่งวันนี้เราจะไปไหนกันคะเราบอกเพื่อนได้ยังหรือว่าเรายังบอกไม่ได้
บอกอะไรก็ได้
อ่าได้วันนี้นะคะ เราไปโซนบางนาอีกแล้วทุกคน ซึ่งตอนนี้นะคะ เราก็กำลังมานั่งรอรถเมล์อยู่หน้าเซ็นทรัลพระรามสามนะคะ เพราะว่าเราอยู่โซนนี้กันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปหาเพื่อนที่ไปเจอเพื่อนกันที่บางนานะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะบอกอีกทีนึงดีกว่าเนาะว่าเราไปไหนกันไปไหนของบางนาดีกว่า
ใช่
แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะทำกิจกรรมอะไรบ้างเราจะไปที่ไหนบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันนะจ๊ะ
แต่ ช่อง Friends Fun Fair ของพวกเรานะคะ วันนี้นะคะ พวกเราก็มาอยู่กันครบแบบครบจริง ๆ ครบกันแบบว่าครบทีมจริง ๆ ใช่ไหมทุกคน เราคงไม่ต้องแนะนำตัวแล้ว เพราะว่าเราก็มาเจอกันหลาย อี พี แล้วนะคะ ซึ่งตอนแรกเนาะเราเจอกับน้อยสองคน แล้วตอนนี้เราก็มาเจอกับเพื่อนๆครบทุกคนแล้วนะคะ ก็นั่งสายรถเมล์ทางบ้านตัวเองมากัน แล้วก็มาเจอกันนะคะทุกคน ซึ่งตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บางนาแล้วนะทุกคน แต่ว่าเราอยู่ที่ที่ไหนคะเจ้าบ้าน
ที่วัดบาง
วัดอะไรคะ
วัดบางนานอกค่ะ
วัดบางนานอกนะคะ ทุกคน ซึ่งหลาย ๆ คนก็คงสงสัยว่า เอ้ยในช่องนี้มันจะพาไปปฏิบัติธรรมหรือเปล่า เพราะว่าทุก อี พี ก็ไปแต่วัด ไปแต่วัด ไปแต่วัด ใช่ค่ะ เราสายบุญค่ะทุกคน เออ ไม่เราก็อยากให้เพื่อนๆในในในวันหยุดในวันหยุดของพวกเรานะคะ เราก็จะอยากพาเพื่อนๆไปไหว้พระทำบุญไปหาอะไรกินอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เพราะว่าสถานการณ์ช่วงโควิดเนาะก็คงเราก็คงแบบว่ามาวัดนี่แหละ มันเป็นที่ที่เงียบสงบ แล้วก็คนจะไม่พลุกพล่านนะคะ ก็โอเคลดความเสี่ยงได้ แล้วก็ได้บุญด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในวัดบางนาแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศในวัดนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็จะมาให้อาหารนกนางนวลกันนะคะ ทุกคนเพราะว่าที่เนี่ยวัดเนี้ยจะมีแตกต่างจากวัดอื่นๆอ่ะวัดอื่นๆจะให้อาหารปลาใช่ปะทุกคนแต่ว่า
ที่นี่ให้อาหารนก
นกนางนวลก็คือนกนางนวลอ่ะเขาจะแบบลอยตุ้มแมงตุ้มแมงอ่ะว่ายอยู่ในน้ำซึ่งเดี๋ยวเราจะให้
เดี๋ยวเราจะแพนกล้องให้ดูนะคะว่านก
ให้ให้เนี่ยนกนางนวลอยู่ตรงนี้
มันเห็นไหมเขาเหมือนรู้
อืมเขาเหมือนรู้ว่าจะให้
เขารู้อะว่าจะให้ใช่ใช่
ทุกคนแล้วเดี๋ยวเราก็จะให้
อุ้ยแม่อุ้ยสวยนะเอาจริง
สวยก็เนี่ยแหละนกนางนวลที่เขาแบบ
บีมไงอันนั้นคือบีมนกเนาะ
<laughs> แรงมากไม่ไหว
อ่าพร้อมยัง
แล้วจะให้ยังไงมันบินไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยทำไมไปไว
ให้ปลาก็ได้ ปลาก็มีเห็นมีปลาอยู่
ลองปลาลองปลา
<laughs> เรียก
อ่ะลองลองปลาอ่ะ
ลองปลาดูก่อนใช่สวยมาก
อ้าว
เอาโอ้
ลองดูนี่ไงว่าจะมาไหม อ้าว อ้าวมันไม่มาน่ะ
เห็นไหมเขาว่าทำเป็นเนี่ยเขารู้อ่ะ
เขาจะรู้
เฮ้
นี่
นี่เนี่ยเราลองโยนตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้บีมบีม
ใช่ใช่
นี่ไง
โอ้โห
นี่ไง นี่ไง
เร็ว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 
เร็วเร็ว อย่าบินดิถ้าบินก็ไม่ได้กินนะ
น้องถ่ายดีๆนะคะถ่ายดีนะ
เฮ้ยมันมาแล้ว
มาเอากันดีครับกินไปไหนล่ะครับ
โอ้ไม่มีแรงเลยเรา
โอ้ยตรงนั้นตกจุ๊บเยี่ยมไม่ได้กู
กินเร็ว โอ้ยสนุกอ่ะ
มาดีกว่าให้ที่เป็นอัน
ใช่
ให้ปลาอยู่อุ้ยนี่ไงเขาจะ เขาเขามาแบบไอ้นี่เลยอ่ะ
อันนึงสนุก หิวใช่ไหม หรือยังไง
อันนี้เป็นที่ข้ามเรือข้ามไปไหนอ่ะ
อันนี้จะเป็นที่ข้ามไป ฝั่งพระสมุทรเจดีย์นะคะ แล้วก็ ฝั่งพระสมุทร
พระสมุทรเจดีย์อยู่ตรงไหนคะ ฝั่งพระสมุทรเจดีย์
ฝั่งพระประแดงกับฝั่งพระสมุทรเจดีย์ฝั่งพระสมุทรเจดีย์จะอยู่แถบตรงเนี้ยค่ะ แต่ว่ามันก็อยู่ติดติดกันเลยใช่เพราะพระประแดงกับพระสมุทรเจดีย์มันติดติดกันเลยค่ะ
ทั้งหมดนี้เลยปะ
แต่พระสมุทรเจดีย์มันจะเฉียงไปทางด้านนู้นด้วย อันนี้ก็เหมือนฝั่งพระประแดงนั่นแหละค่ะ
อันนี้มันมองเห็นมอแล้วปะ
มองเห็นนะนั่นไงตึกมันจะไม่รู้ว่าโฟกัสหรือเปล่า
มันเป็นตึกมหานคร
ตึกมหานคร
อ๋อนี่บอกนี่
แล้วก็นั่นไงคือธนาคารกรุงไทยเห็นไหม
เออ ไม่ใช่นั่นกรุงศรี
เออวะ
โป๊ะแล้วหนึ่ง
มั่วกันใหญ่แล้ว
ไม่ไม่
เขินจัง
แล้วแล้วอันเนี้ยคือเรือข้ามเหรอ
อันนี้คือถ้าใช่เขาแบบว่าไม่ต้องเดินทางไกลอ่ะ
ข้าม อุ้ย ก็คือวัดนี้นะคะ มีมีมุมน่ารักน่ารักที่เราแบบอยากจะนำเสนอเพื่อนๆว่าที่นี่นะคะเป็นวัดที่ มีเครื่องดื่มอ่ะจุดบริการน้ำดื่มอ่ะคือปกติเราจะเห็นน้ำเปล่าอย่างเดียวใช่ปะแต่ที่นี่มีให้เราเลือกแบบหลายอย่างอ่ะทุกคนคือเราไม่คิดว่าแบบตอนแรกเราเข้ามาใช่ปะเราหิวน้ำมากแต่เราไม่กล้าเพราะเราไม่แน่ใจว่าเราอ่ะสามารถกินได้ไหมใช่ไหมแต่ทีเนี้ย
แต่แต่ก็เห็นมีคนมาหยิบนะคะแต่ว่าเห็นเขา
แต่ว่าทีเนี้ยจริงๆแล้วมันก็คือจุดบริการน้ำดื่มใช่ป่ะเราก็เลยคิดว่าเออมันน่าจะได้เพราะว่ามันเป็นจุดบริการน้ำดื่มแล้วเขาก็มีขยะให้ทิ้งเป็นที่เป็นทางอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราคิดว่าแบบคือมันดีมากๆแล้วเราก็รู้สึกประทับใจเล็กๆน้อยๆชอบค่ะ <laughs> ค่ะ ไป
ตอนนี้นะคะพวกเราก็ได้ทำบุญกันเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้เราจะไป
ใช่ค่ะ เราจะไปไหนคะ
เราจะไป
อิมพีเรียนค่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ มันบอกอยู่ตะกี้
โอเคค่ะ
ทำไมพี่
ไปไหนนะ
เรา
จำไม่ได้เลย
เราจะไปอิมพีเรียลเวิลด์สำโรงกันนะคะ เพื่อที่จะไปหาข้าวกินเพราะว่ามันร้อนมากค่ะ เราก็เลยจะไปที่ห้างเพราะว่ามันมีแอร์
มันเป็นของขึ้นชื่อ ของขึ้นชื่อจังหวัดสมุทรปราการ ใครมาสมุทรปราการไม่มาอิมพีเรียลถึงว่ามาไม่ถึง
อ่ะโอเคงั้นเราต้องไปให้ถึงแล้วแหละ
เล่นใหญ่ปะ เล่นใหญ่ปะ
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นเลยนะคะ
ไม่ เรากำลังจะให้อาหารควายนะคะ ที่นี่มีควายเผือกแล้วก็มีควายกระทิงใช่ไหมเขาเรียกว่าควายกระทิงปะ แล้วคือเนี่ย พี่ๆน่าจะหิว
แหมเรียกพี่ก็ได้ไงให้เรียกลุงโอ้
พี่
<laughs> พี่พี่
เรียกพี่เรียกพี่ แล้วหนูต้องเอาให้เขาหมดนี่เลยหรือว่ายังไง หรือว่าเด็ก
ก็ จะแบ่งให้ทุกตัวก็ได้หรือว่าจะให้ตัวเดียวก็ได้
อ๋อแต่ว่าเด็ดเอาใช่ไหมคะ
ครับผม
อืมมันเป็นแบบนั้น รู้แล้วว่าหิว
เรียกพี่ก็ได้โอ้โห
นี่เราขอเราขอแบบ
อันนี้มีน้องเขามีชื่อไหมคะ เขามีชื่อไหมคะ
เราขอป้อนก่อนนะ
ไอ้นั่นน่ะโควิดไอ้ตัวน้อยอ่ะ
อ่ะตัวน้อยเหรอคะโควิดเหรอคะ
ค่ะเมื่อกี้ไข่ยัง ทุกคนไม่เคยให้เลยในชีวิต
น้องโควิด
น้องเพิ่งมาใหม่น้องเลยชื่อโควิด
รู้แล้วรู้แล้วว่าพี่หิว แต่ว่าอย่าแย่งกันสู อย่าแย่งกันสิสู
แบ่งน้องได้ไง
นอตวัง
หลบหลบ หิวหิว หิวอยู่บ่หิวอยู่บ่ค่ะ
น้องโควิดเหรอน้องโควิด
มันก็บอก
ถ่ายอยู่
ให้ตัวดำตัวน้องด้วย
เออตัวดำอ่ะ
โอ้ย ตัวไหนอ่ะ
เนี่ยตัวใกล้ๆเลย
ตัวใหญ่พี่ตัวใหญ่ไปไหม พี่ตัวใหญ่ไปไหมอ่ะ
รูปรูปเขาด้วยรูปเขาด้วย
อย่า นับรูปให้ดูหน่อยเด
โอ้ยนัดลูกด้วย
นู่น
ขน ขน ขนหรือขนหมอยเนี่ย
ทุกคนเมื่อกี้เราออกมาจากวัดใช่ไหม แล้วเราก็เจอพี่ควายกระทิงกับควายเผือก ซึ่งเราตื่นเต้นเพราะเราไม่เคยให้อาหารใช่ไหมเมื่อกี้เราได้ให้อาหารไปแล้วนะทุกคน แล้วเราก็จะได้ถึงเวลาไปอิมพีเรียลสำโรงสักทีใช่ไหมเพื่อนเพื่อน
เพื่อนๆบอกเพื่อนๆรอกันนานมาก
เพื่อนใช่ค่ะ โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปกันค่ะ เราทำภารกิจของเราเสร็จแล้ว พี่ควายน่ารักมาก น่ารักจริงๆ
บ๊ายบาย
ตอนนี้นะคะพวกเราก็อยู่ที่อิมพีเรียลเวิลด์
อิมพีเรียลสำโรงนะคะ
ค่ะเราเดี๋ยวเราก็จะไปหาข้าว
หาเดินเล่นหาข้าวกินในส่วนของวันนี้นะคะ
เดินเล่นหาข้าวกินกัน
แล้วก็จะใช้เวลาอยู่กับเพื่อนๆแล้วก็ใช้เวลาส่วนตัวในการเดินเล่นนะคะ แล้วก็กินข้าวกันเพราะว่าวันนี้ยังไม่มีใครกินข้าวเลยเราจะกินข้าวกันนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
ซึ่งก็วันนี้ก็คงจะไม่ค่อยมีอะไรมากเพราะว่าตั้งใจจะมาอิมกันอยู่แล้ว เพราะว่ามีธุระต้องมาทำก็เลยอยากให้เพื่อนๆมาดูว่าโอเคแถวนี้นะห้างที่โด่งดังในสำโรงก็คือ Imperial World สำโรงนะคะ ซึ่งคนแถวนี้รู้จักกันดีอยู่แล้ว เพราะว่าขนาดคนแถวสาทรก็ยังรู้จัก ก็คือ Imperial World สำโรงนะคะ ถึงแล้วจ้า ตอนนี้นะคะก็ ซื้อข้าวมาวางกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ด้วยความที่ โต๊ะนะคะ มันไม่พอเราก็ต้องแบ่งกันนั่งเป็นสองคนสองคนนะคะทั้งหมดสามโต๊ะ
ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนคะ
ซึ่ง
ตรงไหนของ
เอ่ออยู่
Impact
food court ของ Imperial สำโรงค่ะทุกคนก็คืออยู่ชั้นล่างสุด ของ Imperial สำโรง ซึ่งเราก็ได้สั่งกับข้าวมาแล้ว แต่ว่าระหว่างที่เรารอเพื่อนอ่ะ เราหิวข้าว เราอดใจไม่ไหวเราก็เลยกินไปบ้างแล้ว
แบ่ง
มันแหว่งไปแล้วทุกคนก็คือเราอะสั่งเป็นข้าวชุด เพราะว่ามันคุ้มใช่ไหมคะ เราก็สั่งข้าวไข่เจียวคู่กับแกงเขียวหวานไก่ ซึ่งราคามันก็แบบย่อมเยาอะแต่ว่าราคาก็คือโอเคนะ เพราะว่าสองอย่างเนี้ยห้าสิบห้าบาท แต่ก็จะเป็นแบบเหมือนแกงถ้วยน้อยๆอะไรเงี้ย ในส่วนของเรานะ แล้วของเราก็สั่งติ่มซำมาเพิ่มถ้วยละยี่สิบห้าบาท อันเนี้ยยี่สิบห้าแล้วก็อันนี้ยี่สิบห้าส่วนของเมย์จะเป็นอะไรคะ
ส่วนอันนี้จะเป็นเซี่ยงไฮ้ต้นตำรับค่ะ เซี่ยงไฮ้
แม่ตั้ง
แค่นี้เลย แล้วก็
แล้วก็ ให้เมย์พาดูดีกว่าว่าเพื่อนเราอะสั่งอะไรมากินกัน ไปค่ะเมย์
ไป ค่ะ วันนี้ถ้าเออสั่งอะไรมากินบ้างคะ
นินกินเป็นก๋วยจั๊บยวนแล้วก็ลูกชิ้นค่ะ
ลูกชิ้นมีอะไรบ้างคะเนี่ย
มี <laughs> เอาแล้ว อันนี้ลูกชิ้นหมู แม่เรียกไม่เป็นอ่ะ
ไส้กรอกแล้วก็ปูอัด
ไส้กรอกแล้วก็ปูอัดเออ
โอเคค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ สีแดงแฟตเลยค่ะ
อ๋อ
วันนี้ตากล้องกินอะไรคะ
ก๋วยจั๊บญวนครับ แล้วก็ลูกชิ้นทอด
แล้วก็ลูกชิ้นทอดใช่ไหมคะ ทำไมสีอ่อนกว่านินอีกคะเนี่ย ได้ปรุงหรือเปล่า
ไม่ได้ปรุงครับ
โอเค
คนไม่ปรุงครับ
อ๋อ เป็นคนไม่ปรุง เป็นคนชอบกินอะไรแบบ
Original
โอเค ได้เลยเพื่อน วันนี้สอนกินอะไรคะ
กินชาบูเสียบไม้แล้วก็ลูกชิ้นทอดค่ะ
อันนี้เหรอคะ ชาบูเสียบไม้
ใช่แล้ว
ไม้ละกี่บาท
ไม้ละสิบบาทค่ะ
อ๋อ ลูกชิ้นทอดมีอะไรบ้างคะเนี่ย
มีไส้กรอกแล้วก็มีลูกชิ้นปลาหมึกลูกชิ้นสาหร่ายค่ะ
อืม กินให้อร่อยนะคะ เอาไว้เจอกันตอนกินเสร็จแล้วกันเนาะ
Two thousand years later.
ตอนนี้นะคะ พวกเราก็ได้ทานข้าวเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดินเล่นอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเดี๋ยวพวกเราวันนี้นะคะ ก็จะขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ เพราะว่า เราก็หมดแรงค่ะ แล้วก็หมดเงินแล้วด้วยนะคะ
ใช่
แล้วก็ถึงเวลาที่จะต้องกลับบ้านกันแล้วนะคะ
ไม่มีเงินแล้ว
ทุกคน ซึ่งใน อี พี หน้าเราไม่รู้ว่าเราจะได้ไปไหนหรือเปล่า หรือยังไม่ได้ไปไหนแล้ว หรือยังไงก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าก็ดูเป็นอรรถรสเนาะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอไปแล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด
กดไล
ไลค์
ค์กด
กด
subscribe
แล้วก็กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ ช่อง
เพคำแพ
บ๊ายบาย
ค่ะ